สมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตประกอบด้วย นายวังแพ่งพันธ์ประธานสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิต นายนิเวศอานามวัดรองประธานสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิต สมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตเขตหนึ่ง นายกิติพันธ์เกี้ยงก่อนแก้ว นายประวิตรศรีสุขวรกุล นายเมธีรามนัท นายวังแพ่งพันธ์ นายขเชนเหล่ารักผล นายนิเวศอานามวัด สมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตเขตสอง นายอมรอานามนาถ นายนิมิตเจริญนิต นายไกรวุฒิคงเจริญ นายสุวิทย์น้อยพันธ์ นายสุรชัยอาภรณ์รัตน์ นางสาวไพรวรรณประจำเรือ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองจันทนิมิตเขตสาม นายประสานพรคต นายอนุชาวาสนราศี นายถาวรจันพิรม นายประสงค์สินเจริญ นายสมัครเฟื่องสวัสดิ์ นายวิชัยขุนวิมล